ต้องบอกว่าณตอนนี้เรื่องของรัฐบาลเนี่ยจัดตั้งเรียบร้อยแล้ว
อืม
เริ่มทรงตัวอยู่ตัวแล้ว แต่ว่าประเด็นทางการเมืองก็ยังคงร้อนแรง
อืม
ยังคงมีคนมาแสดงจุดยืนอยู่เรื่อยๆ อย่างกรณีที่นายดวงฤทธิ์บุนนาคสถาปนิกแล้วก็นักออกแบบที่อยู่ในสมาชิกกลุ่มแคร์เขาเคยทวิตข้อความไว้เขาบอกว่าถ้าหากเพื่อไทยจับมือกับพรรคพลังประชารัฐจะยอมให้เอาอุจจาระปาหัว
อืม
และสุดท้ายทำจริงๆนะ
อ่า
อ่านะคะ เพราะว่าสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อไทยเขาฉีก เอ็ม โอ ยู แยกทางกับก้าวไกลก่อนที่จะจัดตั้งรัฐบาลรวม สิบเอ็ด พรรค ซึ่งรวมถึงพลังประชารัฐด้วย ช่วงนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะคะ ถ้าใครกำลังทานข้าวอยู่อาจจะรู้สึกว่าขมคอนิดนึง เพราะว่าวันนี้เขามีการจัดกิจกรรมปาอุจจาระค่ะ แล้วจัดนานถึง สิบเอ็ด นาทีเพื่อรักษาคำพูดด้วยค่ะ โดยก่อนจะเริ่มกิจกรรมนะคะนายดวงฤทธิ์มีการส่งจดหมายเปิดผนึกไปถึงสื่อมวลชนถึงเหตุผลของการลงมือในการทำสิ่งนี้
ไม่ได้ทำสิ่งนี้มาจากจุดยืนทางการเมืองหรือความแค้นเคืองใดๆ
เพียงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ทำตามคำพูดและจุดยืนทางการเมือง โดยไม่ได้ทำเพราะมีความแค้นเคืองใดๆแต่ต้องการแสดงออกเพื่อรักษาไว้ซึ่งอิสรภาพในการแสดงออกที่ได้พูดเอาไว้
อืม
ซึ่งเป็นความเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจค่ะ และสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะเขามีนัยยะสำคัญคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยมันเอามาตีความได้หมดเลย อย่างเวลากิจกรรมเนี่ยเริ่มต้นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที ก็คือบ่ายสามโมงสิบสี่นาที แสดงถึงการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลด้วย สามร้อยสิบสี่ เสียงค่ะ ส่วนระยะเวลาในการปาอุจจาระที่บอกว่า สิบเอ็ด นาทีเนี่ยก็แสดงถึงการรวมพรรคร่วมรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคค่ะ และตัวอุจจาระมูลวัวในถังเนี่ยมีน้ำหนักรวมกัน สี่ กิโลกรัม แสดงถึงจำนวนพรรคที่เคยประกาศเอาไว้ว่าจะไม่มีวันรวมกันเด็ดขาด สี่ พรรคนี้ ได้แก่พรรคเพื่อไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ และภูมิใจไทยค่ะ
อ่านี่เป็นภาพขณะที่การทำกิจกรรมนะปาอุจจาระนะครับคือเมื่อถึงเวลาเนี่ยทางคุณดวงฤทธิ์ก็ได้สวมชุดสีขาวนะครับสวมหน้ากากกันสารเคมีออกมานั่งคุกเข่าแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะกลางพื้นที่ที่จัดเอาไว้นะและตลอดระยะเวลา
อืม
สิบเอ็ด นาทีก็มีมวลชนนะที่เขาจัดไว้ประมาณ ห้า คนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาปาอุจจาระซึ่งระหว่างทำกิจกรรมนะครับก็มีชายสูงอายุนะสวมเสื้อสีแดงนะฮะ เข้ามานะกอดให้กำลังใจนายดวงฤทธิ์นะแล้วก็บอกว่าถ้าปาอุจจาระใส่คุณดวงฤทธิ์ให้มาปาผมดีกว่านะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ก็ได้พาตัวออกไปหลังจากนั้นก็มีบุคคลปริศนานะครับสวมหน้ากากเป็นรูปใบหน้านะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
อ่า ใช่ ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ชายอีกหนึ่งคนนะที่ได้เตรียมอุจจาระของตัวเองมาด้วย แต่ว่าไม่ได้ทำการปาใส่นายดวงฤทธิ์ แต่กล่าวเอาไว้พูดว่าคนที่สมควรจะโดนปาอุจจาระควรเป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยมากกว่า คุณดวงฤทธิ์ก็เหมือนกับพันท้ายนรสิงห์ที่ต้องรักษาสัจจะที่เคยให้ไว้เพียงเท่านั้นค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมกิจกรรมนะคะ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมนี้ เจ้าหน้าที่เขาก็ได้พานายดวงฤทธิ์ไปอาบน้ำ และเจ้าตัวก็ได้ขึ้นรถแอมบูเลนซ์ทันที โดยปฏิเสธการตอบคำถามใดๆต่อสื่อมวลชนค่ะ